ต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่สาม ในการเจาะลึกแกะรอยเกี่ยวกับคลื่นสมองของเราค่ะ วันนี้เราจะมานะคะดูในคลื่นที่สามที่เรียกว่าคลื่นสมองระดับธีต้านะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า Theta Brain Waves นะคะคลื่นสมองธีต้านะคะเป็นคลื่นสมองที่ เวลาคุณหลับตาลง close your eye นะ close your eye give me your hand darling อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ไม่เกี่ยวกับเพลง <laughs> นะมันเป็นเรื่องราวของคลื่นสมองนะคะที่คุณได้รับการพักผ่อน เวลาคุณหลับตาลงและคุณจดจ่อกับความสนใจนะคะในโลกภายในอย่างเข้มข้นนะคะคลื่นสมองระดับธีต้าเนี้ยจะมีความถี่อยู่ที่ สี่ถึงเจ็ด รอบต่อวินาทีนะคะมันจะเกี่ยวข้องกับประสาทภายในที่เกิดจากการเข้าฌานสมาธิและทำกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ลึกที่สุดและที่นะและเพื่อจะรักษาจิตสำนึกตันความตระหนักรู้เอาไว้ให้ได้เนี่ยคุณจะต้องทำให้ร่างกายเนื้อของคุณอยู่ในความนิ่งเท่านั้น เพราะนะคะว่าในสภาวะนี้พวกคุณจะจดจ่ออยู่กับแค่โลกภายในของตัวคุณเองเท่านั้นค่ะ ซึ่งมันนะคะจะอาจไม่ปลอดภัยกับการเคลื่อนไหวไปไหนไปไหนในโลกกายภาพระหว่างที่กำลังทำสภาวะนี้อยู่ นั่นหมายความว่าคุณอย่านำคลื่นนะคะการฟังคลื่นของระดับทีต้าเนี้ยระหว่างขับรถ หรือระหว่างทำกิจกรรม หรือระหว่างทำงาน คุณจะต้องเลือกนะคะการใช้คลื่นระดับนี้ขณะที่คุณนอนหลับ เพราะเป็นเรื่องราวของการทำงานอยู่กับโลกภายในจิตวิญญาณของคุณนะคะคุณจะรู้เรื่องคลื่นสมองเหล่านี้หรือไม่ คุณก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะแต่วันนี้มันทอที่มาเจาะลึกแต่ละคลื่นแต่ละคลื่นนะคะให้วันนี้เป็น อี พี ที่สาม วันแรกเราคุยกันเรื่องคลื่นเบต้าเป็นคลื่นเนี้ยที่กำลังนะคะมามองกันอยู่ตรงเนี้ยที่มาเห็นกันเนี้ยเราเรียกว่าคลื่นเบต้าใช้ความรู้สึกนึกคิดแบบชนิดตาลืมโพลงโพลงเนี่ยแหละเรากำลังใช้คลื่นเบต้าอยู่ใช้สามัญสำนึกใช้จิตวิญญาณนะใช้จิตสำนึกธรรมดาที่มีความรู้สึกทันทีแบบตรงไปตรงมาสื่อสารกันนี่แหละเราใช้คลื่นเบต้าส่วนคลื่นอัลฟาคือคลื่นเมื่อวานเป็นคลื่นของสมาธิเวลาคุณหลับตาลงและคุณจินตนาภาพเป็น visualization นะครับสามารถที่จะใช้ในคลื่นสมองของอัลฟา อัลฟาเนี้ยนะเป็นเรื่องราวของการที่จะกำหนดนะสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการได้และตอนนี้เนี่ยคนที่ใช้คลื่นอัลฟานำเสียงสมาธิโด่งดังมากคือดรโจดิเพนซ่าและตอนนี้ในประเทศไทยก็มีโค้ชครูนะคะหลายทั้งหลายคนนำพาเข้าสมาธิในคลื่นอัลฟากันเยอะมากวันนี้นะคะเรามาเจาะลึกในคลื่นนะคะของคำว่าอันนี้อัลฟาใช่ไหมนี่ก็เป็นเรื่องของนะคะทีต้าทีต้าคือล่างนี้นะคะเป็นเรื่องราวของคลื่นจิตสำนึกการตระหนักรู้ในคลื่นสมองระดับเนี้ยนะคะปกติแล้วเนี่ยจะเข้าสมาธิเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยคุณอย่าไปเข้าสมาธิขณะที่คุณทำงานประจำวันหรือคุณอย่าไปเข้าสมาธิขณะที่คุณขับรถอยู่และนี่มันทอจี้มีประสบการณ์เพราะสมัยสมัยเหรอย้อนกลับไปสองปีที่ผ่านมามันทอจี้ฟัง คำ affirmation นะคะเรื่องราวการขอบคุณ ระบบนะคะภายในร่างกาย ของตัวเองตอนกลางวันขณะขับรถและเชื่อไหมไปนั่งนะคะเวลาไปจอดรถ ขนาดแดดร้อนๆปรากฏร่างกายมันอยากพักผ่อนมากนอนหลับอยู่ในรถหลายชั่วโมงจนกระทั่งคนรอบข้างแทบจะมาเคาะประตูอยู่แล้วนั่นเป็นวิธีการหลับลึกแบบชนิดที่ว่านะคะเอ่อน่าน่ากลัวมากนะคะดังนั้นถ้าคุณจะใช้คลื่นระดับทีต้าเนี่ยใช้ตอนนอนใช้ตอนนอนเท่านั้นโอเคไหมอันนี้คือจากประสบการณ์นะคะเอ่ออันนี้ก็จะมาบอกอีกนิดนึงว่าการที่คุณใช้ในเรื่องราวคลื่นทีต้าเนี่ยสำหรับการเข้าสมาธิชั้นลึกเนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถนะคะเอ่อเขาเรียกว่ามีสติเต็มตื่นอยู่ได้ในขณะที่กำลังท่องไปในกายทิพย์เพื่อเข้าสู่มิติที่สี่ส่วนบนของคุณนะ และเข้าไปสะพานสายรุ้งที่เชื่อมต่อในมิติที่ห้าอันนี้คือคำอธิบายนะคะอันคำอธิบายมันทอจี้อ่านให้คุณฟังนะ ด้วยการฝึกฝนน่ะพวกคุณจะสามารถจดจำการผจญภัยของตัวเองในระหว่างที่กำลังออยู่ในสมาธินี้ได้ไม่เช่นนั้นแล้วความทรงจำเกี่ยวกับการผจญภัยนี้มันก็จะหายไปทันทีเมื่อคุณลืมตาขึ้นอันนี้เป็นลักษณะของความฝันน่ะเวลาคุณนอนหลับและคุณฝันต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมระหว่างที่คุณนอนหลับเวลาคุณตื่นมาแล้วทำไมคุณลืมเพราะคุณไม่ได้กำหนดนะไม่ได้กำหนดให้รู้มีสติระหว่างการที่เข้าสมาธิระดับทีต้านี้นะอ่าแล้วมาฟังอีกอันหนึ่งนะคะจิตสำนึกและการตระหนักรู้ในคลื่นระดับทีต้าเนี้ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตื่นรู้นะคะการตื่นนะคะการฝันแบบรู้ตัวที่เรียกว่านะคะ ตัวตัวเขาเรียกว่า lucid dreaming และมีส่วนเกี่ยวข้องกับมโนภาพต่างๆที่พวกคุณได้ประสบระหว่างที่พวกคุณกำลังอยู่ในสภาวะ ครึ่งหลับครึ่งตื่นอีกต่างหากนะคะ ทั้งช่วงเวลาก่อนหลับและก่อนและก่อนตื่นนอน ตัวจิตวิญญาณของพวกคุณน่ะหรือตัวตนที่สูงกว่าที่เรียก Higher Self ของพวกคุณนะคะที่ได้ผสมผสานรวมตัวกับตัวตนของตัวคุณแล้วนั้นน่ะจะมีปิติยินดีกับจิตสำนึกและการตระหนักรู้คลื่นสมองระดับนี้ได้ดีมากขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นนะมันจะทำให้พวกคุณสามารถเข้าไปในไปในกระแสของความเป็นหนึ่งเดียวของ flow of the one ได้ ซึ่งนะภายหลังกระแสดังกล่าวเนี้ยพวกคุณจะสามารถติดต่อสื่อสารกับตัวตนที่สูงกว่าของตัวเองได้ เพื่อให้ตัวตนนะฮะของตัวเองมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น และได้รับแรงบันดาลใจมากขึ้นอย่างมหาศาลในกลุ่มของไอเดียปิงเว็บด้วยนะคะคลื่นสมองระดับทีต้านี้จะไปกระตุ้นสมองส่วนที่ไม่เคยถูกใช้งานนะคะของพวกคุณได้ทำการเชื่อมต่อพวกคุณให้เข้ากับจิตสำนึกมวลรวมของโลกทั้งโลกได้อีกด้วย ดังนั้นทุกคลื่นสมองล้วนมีการแยกการทำงานอย่างที่บรรทอชีพูดแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยการที่คุณศึกษาและได้ข้อมูลเกี่ยวกับคลื่นสมองเนี่ยมันก็จะทำให้คุณคลายข้อสงสัยในตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะนี่คือคลื่นสมองของมนุษย์ คุณถ้าเรียกตัวเองว่าเป็นมนุษย์นี่คือความเป็นจริงของตัวคุณนะคะและเป็นของทุกคนของลูกคุณของพ่อแม่คุณของทุกๆคนที่รับรู้ได้ ถ้าคุณรู้แล้วคุณยังไม่อยากรับรู้ คุณก็ปิดกั้นความเป็นจริงของตัวคุณเอง และคำถามคือคุณปิดกั้นในความเป็นจริงของตัวคุณเอง คุณได้ประโยชน์อะไรนะคะถ้าคุณไม่ได้ประโยชน์อะไร นี่คือสิ่งที่คุณควรจะเรียนรู้ และข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่ความลับค่ะ คุณสามารถใช้สิทธิ์และอ้างสิทธิ์ของคุณที่จะต้องการรู้ในสิ่งที่ชีวิตนี้มันคืออะไรของคุณได้เลย และพรุ่งนี้เรามาเจอกันในการที่จะเรียนรู้เข้าใจเกี่ยวกับคลื่นระดับเดลต้าต่อไป และเราจะมาแกะรอยกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขที่รู้ความจริงในชีวิตของตัวเองมากขึ้นและมากขึ้น บ๊ายบายนะคะ โชคดีค่ะ